แม้โอกาสจะผ่านไป ความรู้สึกก็ยังคงอยู่ เรื่องราวของสิ้นเงารัก จะทำให้คุณคิดถึงรักครั้งแรกอีกครั้ง เชิญรับชม นิยายรักโดยกรวรรณ
ตอนที่1บังเอิญหรือโชคชะตา แสงแดดยามบ่ายลอดผ่านหน้าต่างห้องกายภาพบำบัดในโรงพยาบาลใหญ่ของกรุงเทพ รินดาวกำลังตรวจเอกสารของคนไข้รายใหม่ มือเธอขยับแฟ้มไปมาอย่างเรียบร้อย แต่ความคิดกลับล่องลอยไปไกล ฝากเพื่อนผมด้วยนะครับ เขาขับรถล้มมา เสียงทุ้มเรียบสุภาพดังขึ้น ทำให้รินดาวเงยหน้าขึ้นทันที ชายหนุ่มยืนอยู่หน้าห้อง สวมเสื้อเชิ้ตสีขาว ดวงตาคมแต่แฝงความอ่อนโยน สายตาของเขาสบกับเธอเพียงชั่วครู่ แต่ก็ทำให้หัวใจเธอเต้นแปลกประหลาดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ได้ค่ะ เชิญนั่งก่อนนะคะ รินดาวยิ้มตอบตามมารยาท แต่ใจกลับสั่นเล็กน้อยขณะเฝ้าดูเพื่อนของเขาเริ่มกายภาพบำบัด ภูสินยืนเงียบข้างๆเพื่อน ค่อยๆสังเกตทุกท่าทีที่รินดาวให้กำลังใจคนไข้ แสงแดดลอดม่านกระทบเส้นผมของเธอ ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นแปลกๆในอก แม้ไม่ได้พูดอะไรมาก แต่ความเอาใจใส่ของรินดาวกลับทำให้เขาเผลอแอบชื่นชม หลังจากการทำกายภาพบำบัดเสร็จ ภูสินกล่าวขอบคุณสั้นๆ และพาเพื่อนเดินออกไป แต่หัวใจของเขากลับยังคงเต้นแรงอย่างประหลาดทุกครั้งที่นึกถึงรอยยิ้มของเธอ ในเย็นวันถัดมา รินดาวแวะคาเฟ่ร้านที่มีกลิ่นกาแฟอ่อนๆ และเสียงเครื่องชงคอเบาๆ เป็นมุมโปรดที่เธอชอบนั่ง เธอสั่งลาเต้แก้วเดิมแล้วนั่งมองผู้คนผ่านกระจก จู่ๆประตูคาเฟ่ดัง กรุ้งกริ้ง ภูสินก้าวเข้ามาในชุดเชิ้ตธรรมดา คราวนี้มาเพื่อมารับเพื่อนของเขาอีกครั้ง แต่เพื่อนของเขานัดผิดวันทำให้เขาเจอรินดาวอีกครั้งโดยไม่ตั้งใจ เขาหยุดยืนมองเธอเล็กน้อย ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่เรียบง่าย อ๋อ คุณมาที่นี่ด้วยเหรอครับ รินดาวเงยหน้าขึ้น หัวใจเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ค่ะ ฉันแวะจิบกาแฟก่อนกลับบ้าน เธอยิ้มบางๆ ทั้งคู่สบตากันชั่วครู่ แล้วหัวเราะเบาๆด้วยความเขินอาย
ตอนที่2เป็นเธอใช่ไหม สายลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างรถโดยสารที่กำลังเคลื่อนตัวออกจากกรุงเทพ รินดานั่งอยู่ริมหน้าต่าง ทิวทัศน์สองข้างทางเปลี่ยนจากตึกสูง เป็นทุ่งนาและภูเขาที่เริ่มเห็นเป็นระยะระยะ เธอไม่ได้คาดคิดเลยว่า คนที่จะทำให้หัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว จะนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ภูสินมองออกไปนอกหน้าต่าง แต่สายตาก็เผลอเหลือบไปที่เธอ เขาจำรินดาได้ตั้งแต่วันแรกที่เจอในโรงพยาบาล แต่คราวนี้ไม่มีเพื่อน ไม่มีเหตุผลใดที่ต้องพูดคุยกับเธอ เขาเพียงแอบสังเกต และยิ้มเล็กๆในใจ รินดารู้สึกเหมือนมีใครมองตัวเอง แต่พอเงยหน้าขึ้น ก็เห็นชายหนุ่มคนนั้นเพียงแวบเดียว ก่อนที่เขาจะหันหน้าไปอีกทาง หัวใจเธอเต้นแรง แปลก และไม่รู้ตัว ผ่านไปสักพัก ภูสินหันมาพูดเสียงเบา คุณรินดาใช่ไหมครับ รินดาเงยหน้าตกใจเล็กน้อย คะ ใช่ค่ะ ผมจำคุณได้จากโรงพยาบาลครับ เขาพูดด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน รินดาเงยหน้ามองเขาเต็มตา แล้วหัวใจเต้นแรงอีกครั้ง ดีใจที่เจอคุณอีกครั้งค่ะ เธอพูดเสียงเบา แม้บทสนทนาสั้นๆ และเป็นการเจอโดยบังเอิญ หัวใจของทั้งสองเริ่มมีความรู้สึกพิเศษ การเดินทางครั้งนี้ทำให้พวกเขาเริ่มรู้จักกันมากขึ้นโดยไม่ต้องเร่งเร้าอะไร ช่วงหนึ่ง รถสะเทือนเล็กน้อยทำให้รินดาเกือบเสียหลัก ภูสินรีบยื่นมือมาประคองเธอไว้ทันที โอ้ ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรครับ ผมกลัวคุณล้ม รินดาเงยหน้ามองเขาเต็มตา รอยยิ้มอ่อนโยนของเขาทำให้หัวใจเธอสั่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ตอนที่3ครั้งหนึ่งในชีวิต รินดาวก้าวเข้าบ้านด้วยความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง ลมเย็นพัดผ่านสวนหน้าบ้าน กลิ่นดินชื้นทำให้หัวใจอบอุ่น พ่อแม่ต้อนรับด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ดาว กลับมาแล้วเหรอ เล่ามาหน่อยสิว่าวันนี้เหนื่อยไหม รินดาวยิ้มและเล่าเรื่องงาน ระหว่างดื่มน้ำพ่อเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจังเล็กน้อย ลูกกลับมาคราวนี้ พ่อกับแม่อยากให้ลองเจอผู้ชายคนหนึ่งนะ รินดาวสะดุ้งเล็กน้อย พ่อคะ ตอนนี้ฉันยังไม่คิดเรื่องความรักค่ะ เธอส่ายหน้าอย่างสุภาพแต่ชัดเจน แม่หัวเราะเบาๆ เข้าใจลูกค่ะ แต่ยายก็อยากให้ลองรู้จักคนดีๆบ้าง รินดาวเพียงพยักหน้าไม่อยากขัดครอบครัวมากไป เสียงกระดิ่งรั้วบ้านดัง ประตูเปิดออกและภูสินก้าวเข้ามา สวัสดีครับ ยายฝากของมาให้ครับ ภูสินมองรอบห้องด้วยสายตาสงบ สุภาพ พ่อแม่รินดาวต้อนรับเขาอย่างอบอุ่น ระหว่างที่ภูสินวางของ เขาเหลือบไปเห็นกรอบรูปบนผนัง เด็กสาวผมยาว ใบหน้าน่ารัก และรอยยิ้มละมุน สายตาเขาหยุดชั่วครู่ แต่เขาไม่ได้แน่ใจนัก จึงไม่ได้เอ่ยถาม หลังจากวางของเสร็จ ภูสินกล่าวลา เขาหันหลังเดินออกจากบ้าน รินดาวเองก็แอบมามองจากด้านหลังประตูรั้ว เห็นเพียงเงาและใบหน้าแวบหนึ่งของเขา หัวใจเต้นแรงด้วยความคุ้นเคยบางอย่าง แต่ก็ไม่แน่ใจ
นั่น ใช่เขาไหมที่เคยเจอบนรถและที่โรงพยาบาล ภูสินก็คิดในใจเช่นกัน เหมือนเคยเห็นที่ไหน แต่ไม่แน่ใจว่าใช่เธอหรือเปล่า
ตอน 4 นี่หรือความรัก เย็นวันนั้น รินดาวถือถุงใส่ของจากตลาดเดินกลับบ้าน แสงแดดอ่อนๆกำลังลับขอบฟ้า ลมเย็นพัดผ่านต้นไม้ในซอย ฝุ่นละอองอบอุ่นจากถนนสายเล็กทำให้หัวใจเธอสงบ แต่ก็เต้นแรงแปลกๆ จังหวะที่เธอก้าวผ่านทางแคบ เธอก็ชนเข้ากับใครบางคนพอดีอะขอโทษค่ะ เสียงนั้นอบอุ่นและคุ้นเคยประหลาด ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นทันที ภูสินเงยหน้าขึ้น สบตากับรินดาว สายตาของเขาเต็มไปด้วยความคุ้นเคยและอบอุ่น ไม่เป็นไรครับ คุณรินดาวใช่ไหม รินดาวยืนตัวแข็งเล็กน้อย ก่อนจะพยักหน้า คะ คุณภูสิน เพียงเสี้ยววินาทีของสายตาที่สบกัน ก็ทำให้หัวใจทั้งสองเต้นแรง ภูสินกวาดสายตามองรอบๆ ไม่คิดว่าจะเจอคุณตรงนี้ รินดาวหัวเราะเบาๆอย่างเขินๆ ฉันก็เหมือนกันค่ะ ไม่คิดว่าจะเจอกันบังเอิญขนาดนี้ ภูสินเหลือบมองถุงของรินดาว ผมช่วยถือให้นะครับ รินดาวส่ายหน้าอย่างสุภาพ ฉันถือเองได้ค่ะ ขอบคุณนะ รอยยิ้มของเธออ่อนโยน ทำให้ภูสินยิ้มตอบ พวกเขาเริ่มเดินไปพร้อมกันในซอยเล็กๆ พูดคุยกันเรื่องเล็กๆของชีวิตประจำวัน เรื่องตลาด เรื่องสวน และเรื่องราวสนุกๆจากงาน เป็นบทสนทนาที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความอิ่มเอมหัวใจ รินดาวคิดในใจ ทำไมเหมือนเรารู้จักกันมานาน ทั้งที่จริงๆ เพิ่งเจอกัน2 ครั้งเอง ภูสินเองก็คิดเหมือนกัน ใช่ ความรู้สึกคุ้นเคยและอบอุ่นนี้ มันชัดเจนเกินกว่าจะเป็นแค่บังเอิญ สายลมพัดผ่าน เสียงนกร้องจากต้นไม้ ทุกอย่างเหมือนช่วยเติมเต็มความรู้สึกของทั้งสอง การบังเอิญเจอกันครั้งนี้ทำให้ทั้งรินดาวและภูสินรู้สึกคุ้นเคยและสบายใจต่อกันมากขึ้น และทำให้หัวใจทั้งสองกลับเต้นพร้อมกันอย่างอ่อนโยน
ตอนที่ 5 สายเกินไปหรือไม่ เสียงระฆังจากวัดปลายหมู่บ้าน ดังแผ่วๆ ท่ามกลางสายลมร้อนต้นฤดูฝน รินดาวยืนอยู่หน้าศาลา สายตาเหม่อมองโลงไม้เรียบๆที่วางอยู่กลางห้อง ภูสิน เธอพึมพำชื่อเบาๆในลำคอ น้ำตาไม่ได้ไหลออกมาทันที แต่กลับแน่นอยู่ในอกจนพูดอะไรไม่ออก เธออายุ 40 พอดี กลับมาบ้านเกิดหลังไม่ได้เหยียบมานานหลายปี งานศพนี้คือครั้งแรกที่เธอรู้ว่าเขาจากไปเพราะโรคมะเร็ง คนที่เจอครั้งแรกที่โรงพยาบาล คนที่เคยนั่งคุยกันบนรถโดยสาร และคนที่มาหาเธอในวันที่กลับถึงบ้าน ตั้งแต่วันนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างเขาและเธอก็เหมือนเส้นบางๆ ที่ไม่เคยขาด แต่ก็ไม่เคยได้ถักต่อ รินดาวนั่งนิ่งอยู่มุมหนึ่งของศาลา เสียงพระสวดคล้ายเสียงของวันฝนวันนั้น เธอหลับตาแล้วภาพเก่าก็ย้อนกลับมา เสียงหัวเราะของเขาเบาๆขณะช่วยยกกระเป๋า น้ำเสียงอ่อนโยนที่ถามว่า ถึงบ้านแล้วอย่าลืมพักนะครับ รอยยิ้มเรียบง่าย แต่จริงใจที่สุดในชีวิตที่เธอจำได้ เธอไม่รู้ว่าทำไมตอนนั้นถึงไม่กล้าโทรหาเขา ทั้งที่รู้ว่าใจตัวเองหวั่นไหว เขาเองก็เคยส่งข้อความมาสั้นๆ แต่ทั้งคู่ต่างยุ่ง ต่างคิดว่า ไว้ค่อยคุยกันก็ได้ จนสุดท้ายมันก็ไม่มีวันนั้นอีกเลย หลังสวดเสร็จ ทุกคนเริ่มทยอยกลับ รินดาวเดินเข้าไปมองรูปถ่ายของเขาใกล้ๆ ใบหน้าของภูสินในกรอบรูปยังเหมือนเดิม อ่อนโยนและนิ่งสงบ เธอยกมือขึ้นแตะริมกรอบเบาๆ คุณสบายดีใช่ไหมคะ ขอโทษนะ ที่เราไม่กล้าพอในวันนั้น สายลมเย็นพัดผ่านพวงหรีดจนกลีบดอกไม้ปลิวไหว รินดาวเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มมีเมฆฝน หยดน้ำตาตกลงบนแก้ม เธอยิ้มจางๆ เหมือนฟ้ากำลังร้องไห้แทนใครบางคน หรืออาจจะเป็นเขาที่ส่งสายฝนมาทักทาย บางทีชะตาอาจไม่ได้เล่นตลกกับเรา เธอพูดกับลม แต่อาจอยากให้เรารู้ว่า อย่ารอช้าเกินไปกับคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรง รินดาวก้าวออกจากศาลา มองเส้นทางกลับบ้านเก่าที่เต็มไปด้วยกลิ่นฝน หัวใจเธอยังอุ่นอยู่ แม้จะเต็มไปด้วยความเสียดาย เธอรู้แล้วว่า ความรักไม่จำเป็นต้องจบด้วยการครอบครอง แค่ครั้งหนึ่ง เคยมีใครสักคนที่ทำให้เชื่อในคำว่าความผูกพัน ก็เพียงพอแล้ว เสียงฝนโปรยลงมาอีกครั้ง ราวกับคืนวันเก่ากำลังหวนคืน และในสายฝนนั้น รินดาวยิ้ม ให้กับเขา และให้กับความกล้าที่เธอเพิ่งมี แม้จะสายเกินไปแล้วก็ตาม